สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพามาชม power นะครับ Vortex นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการ power นะครับ ตัวนี้นะครับสวยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้สภาพนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้า ใช้งานน้อยมากจริงๆนะครับสภาพนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการ power นะครับเป็น Vortex ห้าพัน รุ่นใหม่นะครับข้างหลังก็จะเป็นตัวการ์ตูนนะครับเนี่ยครับ ใช้งานปกตินะครับผม ปกตินะครับ ขายในราคาอยู่ที่ สองหมื่น เจ็ดพัน บาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับด่วนๆนะครับลูกค้าที่ต้องการนะครับสวยจริงๆนะครับดู ฝุ่นแทบไม่มีนะครับ ตัวนี้นะครับขายในราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับฝากทุกท่านนะครับ สวยๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการ power นะครับ เป็นรุ่นใหม่ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสภาพสวยๆนะครับ เสียงรถเสียงรถก็ดังมากนะครับขออภัยนะครับลูกค้านะครับ เสียงรถก็ดังมากนะครับสำหรับลูกค้านะครับก็ขออภัยนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยจริงๆนะครับคุ้มราคาแน่นอนนะครับ สวยนะครับสวยสวยสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับคุ้มราคาลูกค้าแน่นอนนะครับ ถ้าเอาพร้อมแหลกก็อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับถ้าเอาพร้อมแหลกก็จะอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับมีตัวไหนนะครับที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็มาแลกรีเทิร์นได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับก็คลิปสั้นๆนะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับรุ่นการ์ตูนใหม่นะครับด่วนนะครับ สำหรับลูกค้าที่เอาไปใช้งานนะครับก็คุ้มราคาที่ลูกค้าซื้อไปแน่นอนนะครับยังก็ได้มือหนึ่งไปนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับในราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็จะจบคลิปสั้นๆนะครับฝากทุกท่านนะครับมาเจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ